จดหมายเหตุกรุงศรี สระบุรีเป็นถิ่นธรรมะ มีวัดสวยและศักดิ์สิทธิ์หลายแห่ง ให้สายมูได้ไหว้พระเสริมดวงครับ เริ่มที่วัดพระพุทธแสงธรรม อำเภอหนองแค ที่โดดเด่นด้วยมหาวิหารทรงบาทคว่ำ สถาปัตยกรรมสุดล้ำ ครอบองค์พระพุทธรูปปางปฐมเทศนาไว้ และยังมีอุโบสถไม้แดงทั้งหลัง ภายในงดงามด้วยพระประธานองค์พุทธปฏิมากรขาว จากนั้นไปตื่นตาอิ่มใจที่อำเภอแก่งคอย กับมหาเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุกว่า 500 ยอดที่วัดป่าสว่างบุญ แล้วไปชมถ้ำสวยและภาพสลักศิลปะทวารวดีบนผนัง ที่วัดถ้ำพระโพธิสัตว์ วัดบนเนินเขาท่ามกลางร่มไม้เขียวขจี ปิดทริปกันที่อำเภอหนองแคเพื่อกราบไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ร่ำลือว่าขอพรสิ่งใดก็จะสำเร็จทุกประการครับ ในตอนหน้าเดินทางสู่ดินแดนที่ราบสูงกันครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย